I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มารัตยิ้มออกน็อกสวย อับเดลารี ปักธงรอรีแมตช์ซุปเปอร์บอน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ มารัต กริกอเรียน นักสู้จอมเก๋าวัย สามสิบสาม ปีจากอาร์เมเนีย สอนเชิงกดน็อกอาเดรารีเซดี ดาวรุ่งไฟแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากโมร็อกโก ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไว้ลายนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับตำนาน ในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยจากนี้เจ้าตัวหวังมีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมือกับคู่ปรับเก่า ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ กำปั้นคนดังชาวไทยเป็นภาคที่สี่ โดยผลงานของมารัตก่อนหน้านี้เพิ่งพ่ายคะแนนเอกฉันท์ซุปเปอร์บอนพลาดคว้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลไปครองอย่างน่าเสียดายในศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อ ห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก่อนที่ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบสอง เจ้าตัวจะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะน็อกอับเดราลีได้อย่างสวยงามในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเฉพาะแคชเวท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ ผมดีใจมากที่ได้กลับมาชกกับอับเดลารี ผมแปลกใจเล็กน้อยที่เขาตอบรับการชกกับผม ไฟต์นี้ผมทำได้ดี ถึงจะได้รับแจ้งล่วงหน้าไม่นาน แต่ผมก็ตอบรับในฐานะนักสู้ คุณต้องพร้อมเสมอ และผมดีใจที่มีโอกาสลงแข่งอีกครั้ง อับเดลารีพยายามจะทำลายจังหวะผมด้วยการกอดจนกรรมการต้องสั่งแยกหลายครั้ง ซึ่งทำให้ผมต้องกลับมาเริ่มเกมใหม่ทุกครั้ง แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดี ผมแค่อยู่นิ่งๆ และรอโอกาสโต้กลับที่เหมาะสมเท่านั้น แต่จากนี้มารัตเจ้าของอันดับสอง Ranking วัน คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท พร้อมพบกับคู่ชกรายต่อไปไม่ว่าจะเป็นใคร ซึ่งถ้าเป็นการประจันหน้ากับคู่ปรับเก่าซุปเปอร์บอนเขาก็ไม่เป็นโอกาสแต่อย่างใด ผมยังไม่รู้ว่าต้องชกกับใครอีก เพราะผมเจอทุกคนในรุ่นนี้หมดแล้วในปีหน้า ผมคิดว่าจะขึ้นชกซุปเปอร์ไฟท์หลังจากนั้นก็ชิงเข็มขัดอีกครั้ง ซึ่งเป้าหมายในใจผมคือการได้รีแมตช์กับซุปเปอร์บอน สำหรับ สอง สัปดาห์ถัดไปในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด และ สาม มกราคม หกแปด ศึก ONE ลุมพินีงดการแข่งขัน และเตรียมกลับมาพบเจอกันใหม่ในศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบสาม วันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองห้าหกแปด แฟนๆติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ